พี่มิกพี่เบน
ค่ะ
วันนี้เนี่ยอยากให้พี่มาศาลเจ้าศาลเจ้าหนึ่ง
อืม
อืม
นะคะแล้วก็ครั้งที่แล้วเนี่ยมาขอพรแล้วสมความปรารถนา
หูสาธุ
โอ
พี่แล้วก็เลยมีโอกาสมาย่านเยาวราชเนี่ย
้ ค่ะ
ครับ
ที่นี่พี่ต้องมา
ข้างในมีอะไรเด็ดบ้าง
ต้องบอกนี้ค่ะข้างในนะคะมีองค์พระสักยมุนี
ครับ
หรืออีกนัยยะแล้วองค์พระอดีตปัจจุบันอนาคตมาขอพรเรื่องราวต่างๆหรือสุขภาพ
อ่า ค่ะ
พระโพธิสัตว์กวนอิมเทพเจ้าต่างๆมีครบหมดหลังจากเรากราบสักการะด้านในเรียบร้อยแล้วนะจุดหนึ่งที่อยากจะบอกว่าขอพรและสมความปรารถนาคือองค์เทพเจ้ากวนอู
อืม
อ่า
มีในนี้เลย
มีสิคะพี่ขา
โอ้
ไหว้เสร็จสับเรียบร้อยนะก่อนกลับมาตั้งจิตอธิษฐานเราสมความปรารถนามาแล้วอยากจะพาพี่มา
ค่ะ
ไปกันไหม
ไป
โอเคมาเลยค่ะเข้าซ้ายป้าบอ่ะอยู่ตรงนี้ก่อนนะเราเราจะเราจะเข้าตรงนี้เลยปะหรือว่าต้อง
หรือ
หรือว่าเราบอกไงมึง
จะตัดต่อเหมือนเหมือนจริงไหม
ตัดต่อได้ไม่เป็นไร
ก็เข้าไปข้างในแล้วออกมาตรงนี้เลย
โอเคปะ
ไป
แล้วซึ่งค่อยตัดนะโอเคเข้าไปข้างในเลย
อืม โอ้สวยจังเลยอาจารย์
เห็นไหมคะที่นี่คือพี่อายุราวกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะพี่
แล้วทำไมยังดูใหม่ดูสะอาดขนาดเนี้ย
คือด้วยความที่เขาเนี่ยบูรณะแล้วก็ผู้คนหลายๆคนยังไม่รู้จัก
เราก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะที่นี่
เห็นไหมพี่มิกพี่เบ้นมา
ครั้งแรก
เยาวราชไม่เคยมาเหรอคะ
ไม่เคยมาเลย
อันนี้ไงต้องบอกว่าเป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่แล้วก็หลายคนโดยส่วนใหญ่เนี่ยในอดีตฮะข้าราชการหลายคนพ่อค้าแม่ขายนักธุรกิจต่างๆหรือ
อืม
อืม
หลายๆคนเนี่ย
ค่ะ
มาขอพรและสมความปรารถนาเนาะ
อืม
ด้านหลังค่ะนะฮะจริงๆบางคนเรียกองค์องค์พระอดีตปัจจุบันอนาคตหรือเรียกง่าย
ค่ะ
พระพุทธเจ้า
องค์พระพุทธเจ้าหรือองค์พระสักยมุนี
อือหือ
ที่เรากราบสักการะขอพรถัดมาคือองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม
ค่ะ
นะคะแล้วก็เทพเจ้ากวนอูเทพเจ้าต่างๆเนี่ยคือเอาง่ายๆเนี่ยเราเข้ามาเรากราบสักการะขอพรแล้วสำหรับใครอยู่ช่วงปีชงองค์ไทยสวยนะคะไทยสวยเอี้ยะที่มีการแก้ชงต่างๆก็จะมีสองข้างเหมือนกันในการขอพรเดี๋ยวเรากราบสักการะปั๊บเดี๋ยวจุดหนึ่งที่อยากจะบอกที่เราขอพรนอกเหนือจากการกราบสักการะจุดใหญ่แล้วนะ
อ๋อ ครับ อืม
ค่ะ
จุดเนี้ยสำคัญคือเทพเจ้ากวนอู
อ่ะ งั้นอาจารย์นำไหว้ตอนหน้าองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมด้านหน้าดีกว่า
อ่ะมาเลยค่ะ อ่า
บิมมาไหว้ด้วยกันไหมลูก
โอเคพร้อมมาเลย
นี่เลยอาจารย์ตรงนี้เลย
พูดตามนะคะ
ครับ
นะโมไตซือ
นะโมไตซือ
กวนซีมผอศัก
กวนซีอิมพอสัก
นะโมไตซือกวนซิมผอศัก
นะโมไตซือ กวนซิมพอสัก
นะโมไตซือกวนซิมผอศัก
นะโมไตซือกวนซิมพอสัก
ขอบารมี
ขอบารมี
องค์พระโพธิสัตว์กวนอิม
องค์พระโพธิสัตว์กวนอิม
ขอให้ท่านประทานพร
ขอให้ท่านประทานพร
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
นับจากวินาทีนี้
นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป
เป็นต้นไป มีการงานที่ดี
มีการงานที่ดี
มีการเงินที่ดี
มีการเงินที่ดี
มีบริวารที่ดี
มีบริวารที่ดี
มีสุขภาพที่ดี
มีสุขภาพที่ดี
ด้วยเถิด
ด้วยเทิน
สาธุสาธุสาธุสา
สาธุสาธุสาธุ
ธุ
อาจารย์ ตรงที่เรายืนตรงเนี้ยอาจารย์สังเกตไหมว่าท่านเหมือนมองเราตรงเป๊ะ
คือคือคือ
ตรงเป๊ะเลยนะแต่เดี๋ยวนะอาจารย์จำหน้านี้ไว้นะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อาจารย์จำหน้านี้ไว้นะแล้วดูผ่านมือถือ
ค่ะ ฮ่า
แล้วหนึ่งสองสามพอดูผ่านมือถือนะ
ยิ้มแฉ่ง
หน้าท่านยิ้มเลย
เออ
ท่านยิ้มใจดีมาก
เอางี้เอาใหม่ ดูผ่านมือถือนะ
เดี๋ยวดูนะ
หนึ่ง
ยิ้มใจดี
สองสามหน้ายิ้มเลย
อ่า
สังเกตป่ะ
ยิ้มแบบ
สังเกตสังเกต
คือ
ยิ้ม
สังเกต
คือเรามองโดยมองโดยตาเปล่าเหมือนท่านจะเคร่งขรึมนิดนึง
จริงๆอ่ะ
ค่ะ
แต่พอมองผ่านมือถือหน้ายิ้มเลย
จริงๆพี่ต้องบอกแบบนี้ว่ากล้องนี่นะกล้องมือถือเนี่ยเป็นกล้องที่มีความละเอียดมากกว่ามากกว่าตาเนื้อของเรา
เห็นไหม ใช่
เขามีความเชื่อเมื่อถ่ายภาพติดผ่านกล้องเนี่ยโอกาสในการเห็นอะไรในสิ่งที่เราไม่ไม่เคยเห็นหรือไม่มีโอกาสจะเห็นก็จะเกิดขึ้น
อืม และอีกอย่างหนึ่งที่เด็ดเมื่อกี้ผมมาขอพรเหมือนเห็นลูกตาขยับ
ค่ะ สาธุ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 
แล้วก็ท่านอมยิ้มอืม
สาธุ
และที่เด็ดกว่านั้นลองหยีตานิดนึงท่านยิ้มทันทีเลย
สาธุ เออจริง
ยิ้มเลย
สาธุท่านมีเมตตาสาธุขอให้สำเร็จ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 นะคะ
สาธุสาธุขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จด้วยเถิดนะครับสาธุสาธุสาธุ
เห็นไหม เอาละค่ะเดี๋ยวเอา
ไป ตรงไหน
พร้อมเอาละค่ะอีกหนึ่งจุดสำคัญเป็นจุดที่อาจารย์ขอพรสมความปรารถนาเป็นจุดเทพเจ้ากวนอูไปไปกันเลยค่ะ
ไปสิ
เลย
คนเยอะมาตลอด
เอา
คนยังเข้ามาวัด
ออก ถีบมาเลย
โอ้โหองค์นี้เหรอ
องค์นี้เลย
ใหญ่มาก
คือเดิมเนี่ยองค์เทพเจ้ากวนอู
เดี๋ยวนะต้อง รอพี่ซินมาอยู่ข้างหน้าก่อน
เฮ้ยเลิศเห็นไหม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ซินอยู่ข้างหน้าก่อน อ่าโอเคเฉียงเฉียงอย่างนี้พี่ซินจะได้ได้ภาพ
พร้อม พร้อมมา
ได้ไหมโอเค
พร้อม
ทางนี้ดีกว่า
อ่ะโอเค
อ่ะแล้วเราไปยืนตรงนี้
เธอต้องเธอไปอีกไม่งั้นไม่ได้เฟรมท่านด้วยอ่าโอเค
โอเค เออมาพร้อม
อ่า
มา
อ่า
พี่มิกคือองค์นี้เล้ยค่ะ
โอ ย
ที่เรามากราบสักการะขอพรก่อนกลับ
ครับ
แล้วขอเรื่องงานอันนี้เหลือเชื่อมากเลยนะ
อ่า
จริงๆงานเนี่ยโอกาสเนี่ยจะได้เนี่ยยากมากแล้วก็ด้วยเวลาด้วยใดก็ตามเนี่ยเลยมาตั้งจิตฐานขอท่านว่าขอให้ข้าพเจ้าเนี่ย ได้รับงานที่ข้าพเจ้าอยากได้สมความปรารถนา ผลปรากฏกลับไปปั๊บ ทุกอย่างได้งานหมดเลย
อุ้ยดีจังเลย
เหลือเชื่อมากแล้วก็ได้กลับมาในรอบนั้นเนี่ย ทราบว่าองค์เทพเจ้ากวนอูเนี่ยท่านอยู่ด้านใน
อ๋อ
เดิมเนี่ยท่านอยู่ด้านในแล้วก็ทางกรรมการศาลเจ้าเนี่ยลงมติกันว่าอยากนำท่านอัญเชิญมาอยู่ตรงบริเวณนี้
อืม
เราก็เลยบอกว่ารู้ไหมว่าจุดเนี่ยเป็นจุดสำคัญสุดเลยนะเป็นจุดพลังงานที่ดีคือเดินเข้ามาปั๊บหันจากขวามาเนาะมีพระองค์ท่านแล้วพี่มิกกับพี่เบนซ์เห็นไหมว่าท่านมีบารมี เห็นไหมฮะท่านมีบารมีอ่านี่ไง นี่คือสิ่งที่ต้องบอกว่า คือหลายคนโดยส่วนใหญ่ให้สังเกตผ่านเงาของท่านเงาคือตบะบารมีในสิ่งที่เราเห็นแล้วต้องบอกนี้ค่ะ เขาเชื่อกันว่าใครที่เดินทางมากราบสักการะเจอองค์เทพเจ้ากวนอูให้ขอพรคุณจะสมความปรารถนาทุกประการวันนี้พี่พร้อมไหม
พร้อมอาจารย์นำ
เดี๋ยวจะพามาขอพรเลยค่ะจะได้สมความปรารถนาแบบอาจารย์นะคะมาเลย พร้อมนะ ขอบารมี
ขอบารมี
องค์เทพเจ้ากวนอู
องค์เทพเจ้ากวนอู
ขอให้ท่านประทานพร
ขอให้ท่านประทานพร
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
สมความปรารถนา
สมความปรารถนา
หนึ่งข้อในใจ
หนึ่งข้อในใจ
ด้วยเทิน
ด้วยเทิน
อ่ะตั้งจิตฐานค่ะ หลังจากขอพรเสร็จเรียบร้อยให้สาธุสามครั้งนะคะ
สาธุสาธุสาธุ
โอเคสาธุสาธุสาธุนะคะ คือท่านงดงามมากอะแล้วก็ต้องบอกด้วย
อืม
ด้วยองค์ท่านเองเนี่ยบารมีคือท่านมาเต็มพี่สังเกตดูนะแล้วก็ด้วยลักษณะองค์ของท่านเองเนี่ยมีความยิ่งใหญ่โดยส่วนใหญ่เราเห็นเทพเจ้ากวนอูเนี่ยเรายังไม่เคยเห็นไซส์ขนาดนี้เนาะนะคะในประเทศไทยเนี่ยพอเราเจอแล้วท่านมีบารมีดังนั้นใครที่มีโอกาสนะคะมากราบสักการะขอพรแนะนำเลยค่ะขอให้สมความปรารถนานะคะ
ใช่
โอเคคราวนี้อาจารย์มีเคล็ดลับแบบนี้มาเดี๋ยวเรากราบสักการะเรียบร้อยแล้วค่ะคุณขา
ครับ
พี่มิกจำได้ไหมว่าสิ่งที่อาจารย์อยากให้ทุกคนทำก็คือ
กระซิบด้านหลัง
ให้เราเนี่ยมาด้านหลังกราบขอพรท่านอาจจะไม่ต้องแตะท่านก็ได้เพราะด้วยความเป็นท่านเพิ่งลงในส่วนลงรักเนาะอาจจะตั้งจิตฐานแบบนี้ค่ะนี่คือเคล็ดลับนะท่านผู้ชมขาให้บอกท่านว่าข้าพเจ้าขอให้สิ่งที่ข้าพเจ้าขอจงสำเร็จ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 ค่ะสาธุสาธุสาธุตั้งจิตฐานแบบนี้มาพี่ลองดูเลยค่ะ นะคะ หลังจากการกราบสักการะด้านหน้าก็มาขอพรด้านหลังนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ สาธุสาธุสาธุนะคะ เอาละค่ะก็เชื่อว่าหลายคนถ้ามีโอกาสเนาะ มาที่ศาลเจ้าแห่งนี้มากราบขอพร ก็จะสมความปรารถนา สวัสดีค่ะ
สวยจังเลยอ่ะ
สวยมากงดงามมาก สาธุสาธุ ดูชื่อของศาลเจ้า ศาลเจ้ากวางตุ้ง ศาลเจ้ากวางตุ้งกังจือ โอเค อ่ะมาเซ็นมาปิดคลิป โอเค มาเดี๋ยวรอพี่มิกนิดนึง